ตำบลตลาด ได้รับการยกฐานะ ขึ้นเป็นเทศบาลเมืองมหาสารคาม เมื่อวันศุกร์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า มีคณะเทศมนตรีเป็นผู้บริหารงาน โดยการนำของนายบุญช่วยอัฏฐากร นายกเทศมนตรี เริ่มแรกเทศบาลเมืองมหาสารคาม ได้ใช้สถานที่ของสโมสรเสือป่า เป็นที่ทำการของสำนักงานเทศบาล ปัจจุบันนี้เทศบาลเมืองมหาสารคาม ถือเป็นศูนย์กลางในการบริหารจัดการและอำนวยการในทุกด้าน ให้กับพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคาม ประวัติชุมชนอภิสิทธิ์ เมื่อมีการตั้งเมืองมหาสารคามขึ้นมา เจ้าเมืองได้ช่วยปฏิสังขรณ์บูรณะ วัดดั้งเดิมและสร้างอุโบสถให้ พร้อมเรียกชื่อใหม่ว่า วัดกลาง ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ได้แต่งตั้งหลวงสารคามกิจนิคมาภิบาล นายอำเภอเมืองมหาสารคาม ก่อนที่จะได้รับพระราชทานเป็น หลวงอภิสิทธิ์สารคาม จังหวัดจึงนำชื่อหลวงอภิสิทธิ์สารคาม มาตั้งเป็นนามว่า วัดอภิสิทธิ์ ซึ่งประชาชนอยู่อาศัยสร้างเป็นชุมชน อาศัยอยู่รอบข้างวัด จึงเรียกว่า ชุมชนอภิสิทธิ์ แต่นั้นมา สถานศึกษาและสถานที่สำคัญในชุมชนอภิสิทธิ์ ประกอบด้วย วิทยาลัยอาชีวมหาสารคาม จัดทำการเรียนการสอนในระดับปวช ปวส และปริญญาตรี โรงเรียนเทศบาลบูรพาพิทยาคาร จัดทำการเรียนการสอน ตั้งแต่ระดับอนุบาล ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนบาลีสาธิตศึกษา มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วัดอภิสิทธิ์ สถานที่ประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจภายในชุมชนอภิสิทธิ์ ศาลเจ้าพ่อขุนด่าน ตั้งอยู่บริเวณกุดนางใย เป็นที่สักการะบูชาของคนในชุมชนอภิสิทธิ์ อนุสาวรีย์พระเจริญราชเดช ท้าวกวด ผู้ก่อตั้งเมืองมหาสารคาม พระธาตุพุทธมงคล ตั้งอยู่ในบริเวณวัดอภิสิทธิ์ เป็นศูนย์กลางที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในชุมชนอภิสิทธิ์ ชุมชนอภิสิทธิ์ ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพค้าขาย เนื่องจากเป็นชุมชนเมือง และมีสถานศึกษาในบริเวณชุมชนอยู่หลายแห่ง ประชากรส่วนใหญ่จึงเลือกประกอบอาชีพค้าขายเป็นหลัก และของดีของชุมชนอย่างหนึ่ง คือ ร้านขนมไทย ชื่อร้านขนมเขิง ซึ่งเป็นร้านเก่าแก่ที่ได้ทำขนมไทยขายมาอย่างช้านาน และมีรสชาติแบบไทยๆ เป็นที่ถูกปากของคนในจังหวัดมหาสารคาม โดยมีคุณยายยุพาฉิมพลี และคุณครูสุริยนต์ฉิมพี เป็นผู้สืบทอดการทำขนมไทยนี้
อันดับแรก ต้องรู้จักอะไรก่อน ต้องรู้จักวัตถุดิบหรือส่วนประกอบใช่ไหมครับ อ่าตอนนี้จะแนะนำให้ทราบ วัตถุดิบที่สำคัญก็คือตัวนี้ อันนี้ไม่ใช่มันแก้วนะ เขาเรียกว่ามันสำปะหลัง ส่วนประกอบที่สองโคโคนัทมะพร้าว น้ำตาล ซอสคืออะไร เกลือ อ่า แล้วก็น้ำใบเตย มันที่ขูดแล้วหนึ่งกิโลกรัม ใช้น้ำตาลหกขีด จำได้
ชุมชนอภิสิทธิ์เป็นชุมชนที่เก่าแก่คู่เมืองมหาสารคาม ประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพค้าขาย มีประเพณีและวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น และถือว่าเป็นชุมชนที่น่าศึกษา และควรอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมให้กับคนรุ่นหลังต่อไป